วันนี้เจอเพื่อน เพื่อน
หมอหมอหมอ
เพื่อน เพื่อนทำไรโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเพื่อน
โอ้โหดูหน้าเขา หน้าเปิดหมดแล้ว
วันนี้เจอเพื่อนจ้าเพื่อน
ดูดิ
เพื่อนกี่ขวบคะเนี่ย กี่เดือน
ฮะ
เพื่อนบางแก้ววันนี้เจอเพื่อนบางแก้ว
หัวแก้วพี่แก้ว
ขนุนน้อย โอ้โหไหนไหนชูหน้าหน่อยดิหันหน้าหน่อยดิ
ดูดิ อ๋อ อยู่กับเขาเลยอ่ะ
โอ้โห วันนี้เพื่อนมาทำงานด้วย
ดูเลย นี่ดูดูดู
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ดูดู
อุ้ยวันนี้เพื่อนบางแก้ว
โอ้ยชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรคะ
โอ้ยหนูชื่ออะไรหนูก็ชื่อมะลินี่แหละ
เออหนูชื่อมารินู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 
เหมือนเจลิเลย
เออดูดิดูตุ้ยดูดีจังโอ้โหเลี้ยงดีอ่ะ ของแปลงเนี่ย
ไปไปเพื่อนมาทำงานวันนี้เพื่อนมาทำงานด้วย
ของแปลงเลย
เพื่อนไม่เบาเลยนะเนี่ยฮะเพื่อน นี่ตามเพื่อนมา
ของแน่นมาก
เพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่เบาเหมือนกันเพื่อนไม่เบา ไหนแม่ดูหน่อยโอ้ยมันได้เป็นตัวอะไรเนี่ยมันตัวอะไรเนี่ย มันตัวอะไรเนี่ย มันตัวอะไรเนี่ย มันตัวอะไรวะอันนี้ อันนี้